สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำพริกมะกอกกันนะก็จะเป็นน้ำพริกมะกอก อ่าพริกแห้งนะครับผมวัตถุดิบนะเราใช้นี่นะครับ กระเทียมจีนสักหกกลีบนะครับผมหอมแดงสักสิบหัวนะเราจะ ใช้ตัวหอมแดงเยอะกว่ากระเทียมนะครับ ก็เอามาคั่วนะครับ หรือย่างไฟก็ได้นะฮะ เอาให้ข้างนอกมันเกรียมแล้วก็หอมแดงเริ่มใสนะครับ แล้วก็ตัวกระเทียมสุกนะฮะนิ่มๆเราจะได้ไปตำง่ายนะครับผม นี่นะเดี๋ยวพอมันเริ่มเกรียมปุ๊บ เริ่มเกรียมนิดๆนะเราค่อยลงตัวพริกแห้งลงไปนะพริกแห้งวันนี้เราใช้เป็น ตัวพริกแห้งแดงพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่นะครับ ประมาณห้าเม็ดอันนี้ช่วยทำให้น้ำพริกเรามีสีแดงนะครับ แล้วก็ความเผ็ดเราใช้พริกแห้ง เม็ดเล็กนะครับผมสักสิบห้าเม็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคั่วกันต่อนะครับ นี่นะครับหอมแดงกับกระเทียมเริ่มเกรียมนิดๆแล้วนะเราก็ลงพริกแห้งลงไปนะครับ คั่วให้พริกแห้งมัน มีความเกรียมนะครับ เกรียม ครึ่งๆนะครับผมออกสีดำกับสีแดงนะฮะ เดี๋ยวเราก็ ตักขึ้นไปพักแล้วก็ตำนะครับ นี่นะครับให้เกรียมประมาณนี้ก็พอนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกันเลยนะครับ มาครับเราพักตัวพริกนะครับ หอมแดงกระเทียม เนาะ ให้มันเย็นแป๊บหนึ่งนะครับจะได้ตำง่ายนะ อันนี้พอพริกพอเราไปคั่วปุ๊บมันก็จะกรอบใช่ไหมมันก็จะตำง่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตำพวกพริกก่อนนะแล้วก็ ลงหอมแดงกระเทียมลงไปตามไป ขอตำแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับตอนตำก็ให้ใส่ เกลือป่นลงไปนิดนึงนะครับปลายช้อนก็พอ เพราะว่า เวลาตำจะได้ตำง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลากับน้ำปลาร้าอยู่แล้วถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะใส่นิดเดียวพอนะ ตำให้ ละเอียดเลยนะครับผม ตัวพริกแห้งพริกขั่วนะครับ นี่นะครับพอค่อนข้างละเอียดประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่ตัว กระเทียมกับหอมแดงลงไปนะ นี่นะครับพอมัน สุกแล้วมันก็จะตำง่ายนะครับผม นี่นะครับให้ความละเอียดนะครับของตัวน้ำพริกประมาณนี้ก็พอ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาตัว มะกอกนะครับใส่ไปสักสองลูกนะอันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวมะกอกก็ นี่นะ ฝานลงไปเลยนะครับตัวเปลือกมะกอก ส่วนตัวลูกมะกอกก็ใส่ไปด้วยนะครับ ตัวมะกอกนะจะช่วยเพิ่มรสชาตินะฮะความหวาน ความ ฝาดนะครับ เวลาทานกับน้ำพริกแล้วรสชาติก็จะออกมา ค่อนข้างดีนะมีเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ นี่นะครับคลุกเคล้าไปเลยนะครับตำไปในนี้เลยนะ แล้วก็ เติมน้ำอุ่นนะครับให้น้ำพริกเราคลุกคลิกขึ้นนะ สักห้าช้อนนะครับผม นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะ มาเพิ่มรสชาตินะครับผมด้วยน้ำปลาน้ำปลาร้านะครับแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะฮะ อันนี้เราใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปนะครับ สักสองช้อนนะฮะ น้ำปลานะครับผม สักช้อนหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบใส่ผงชูรสนะใส่ผงชูรสสักครึ่งช้อนชาก็ได้นะครับผมจะทำให้น้ำพริกเรานัวแล้วก็แซ่บยิ่งขึ้น นะครับแต่ถ้าใครไม่ทานนะอาจจะ ตัดรสด้วยน้ำตาลสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ทานหวานก็รสชาตินี้ได้นะครับผมแล้วก็ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกลงไปสัก ใส่หนึ่งช้อนครึ่งก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสอีกทีหนึ่งนะฮะว่าถ้าได้รสที่ต้องการเราก็ไม่ต้องใส่เพิ่ม นะครับ สีสันน้ำพริกนะครับ ถ้าใครอยากให้น้ำมัน น้ำพริกมัน มีน้ำเยอะกว่านี้ก็เติมน้ำต้มสุกลงไปนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตชิมรสนะครับ นิดหนึ่งนะ อืม รสชาติใกล้จะได้ละ ขอเพิ่มน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ อีกสักช้อนหนึ่งนะ เพิ่มความนัวลงไปนะครับผม แล้วก็ น้ำมะขามเปียกอีกครึ่งช้อนนะฮะ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ขอชิมรสอีกทีหนึ่ง อืม ดีงาม แซ่บมาก สีสันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เสิร์ฟพร้อม ผักลวกนะครับ หรือผักสดก็ได้นะ ปลาทอด ไข่ต้มได้หมดนะครับผม โอเค สำหรับเมนูวันนี้นะครับ ง่ายๆเนาะ น้ำพริกมะกอกนะครับ ถ้าใครชอบลองไปทำดูนะ รับรองว่า ติดใจแน่นอนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ